ผมชื่อ Fam SurvivalTV นะครับผม วันนี้อยู่กับผมในเกม Call of Duty กันอีกเช่นเคยนะครับผม นี่นะ เริ่มต้นมันก็ เป็นการเปิดที่ สวยมาก ใช่ มันเปิดการเปิดที่สวย แล้วก็นะ เราจะลองอ้อมด้านนี้กัน ด่านี่ได้ไงกัน ใช่ครับ เราจะ เมื่อกี้นายอยู่ตรงนั้นใช่ไหมได้เลย เราหานายให้เจอนะ นี่แน่เป็นไงล่ะ มือสไนอย่างนั้นเหรอ แล้วก็จะขึ้นชั้น2นะฮะ มีใครไหมไม่มีฮะ กระโดดลงไป นี่แน่ ไม่นะ ไม่ทัน ลาดเพื่อนไม่ทันนะฮะ นี่แน่ ไม่มีใครเลยอ่ะ อือฮึ ต้องหาที่ประจำการดีๆสักที่หนึ่งนะฮะ ใช่ ว้าว ไม่เจอใครเลย เจอแล้ว เจ้ามือสไน นี่นะ อู้ เลือด เกือบนะฮะ เกือบไปหวันเหมือนกันเนี่ย แล้วก็ อือฮึโอเค เลือดเต็มนะ มีใครนะ เอ้ยนั่นนี่ ถือว่า นี่มือสไนอย่างนั้นเหรอ ได้เลยเพื่อน โอเคฮะ เพื่อนเก็บไปแล้ว นี่ อู้ นาย นี่แน่ แล้วก็ จุดนี้ดีนะฮะ ใช่ มันเป็นจุดที่ดี วางโล่เลย เย้ นี่แน่ เราทำอะไรฉันไม่ได้นะ เพราะฉันมีเกราะกำบัง เดี๋ยวนี้ ว่านะ มันยังมีช่องการยิงอยู่นะครับ ถึงจะเป็นเกราะกำบังก็เถอะ โอเค จะไปชั้นสูงกันนะครับ ทำสิ่งที่ถูกต้องยังไงล่ะ นี่แน่ ผู้เล่นคนที่6นั่นเอง ไม่ใช่ ใช่แล้วถูกแล้ว แล้วก็ 3คนไปเลย อือฮะ นี่ไง โอเค นี่แน่ แล้วก็จะทำการขึ้นชั้น2นะ นี่ เราจะไปไหนเพื่อน นี่แน่ สวยเพื่อน กระโดด ไม่นะ กระโดดติดอย่างนั้นหรือนี่ไม่นะ ว้าว ยอดไปเลยช็อตเมื่อกี้โอเค ไม่มีใครนะ อ่ะฮะ นี่นะ เราจะทำเพื่อนเราอย่างนั้นหรือเพื่อนไม่นะ นี่ ไม่จะมือสไนอีกแล้วโอเคครับ เราจะไป อ้อมหลังมือสไนกันนะครับ นายอยู่ไหนเพื่อนเราจะหานายให้เจอ ปั๊บปั๊บก็ให้ มือสไนหายไม่นะ นี่แน่ แล้วก็นี่แน่ แล้วก็ ด่านต่อไป หนานี่ มันเป็นการเริ่มต้นที่ดีมากเลยนี่นะนี่แน่ นี่แน่ไม่โดน เอื้อ แตกพ่ายเลยฮะ ดูจากสกอร์แล้วเนี่ย โอกาสชนะค่อนข้างที่จะสูงเลยนะเนี่ยนี่แหละ กระโดด เอื้อ โอ้มีคนใช้คาตานะไล่ฟันด้วย ไม่นะ สหายข้า พวกนาย เอื้อ บ้านะ แต่ก่อนที่จะนั่นอีก นี่นะ ไม่มีใครเลย ไม่มีใครให้ผมยิงเลย อ่ะฮะไม่มีใครฮะ นี่มัน ไม่ เป็นด่านที่ดีมากๆเลยนะฮะโอ้ ก็แต่มาที่ด่านต่อไป สงสัยด่านนี้คงจะ ดีมากๆเลยนะฮะ ผมคิดว่ามันต้องได้อยู่แล้วล่ะ คงจะเป็นด่านที่ดีด่านหนึ่งแหละมั้งโอเคฮะ นี่แน่ ยิงเลยครับ ว้าวเพื่อน ก็ เล่นปืนนี้ก็แล้วกัน ตอนนี้จะไม่เล่นลูกซองอ่ะ เมื่อกี้ฝั่งตรงข้ามมี sniper หนึ่งคนด้วยนะฮะเราจะเล่นแผน นี้กันโอเคครับ นี่แน่ปาระเบิดไป อ้อมข้าง โอเคได้หนึ่งฮะ มือสไนอย่างนั้นเหรอ นี่แน่ ปั๊บก็ให้โอเคฮะ นี่คือสิ่งที่ต้องทำเก็บมือสไนยังไงล่ะโอเคฮะนี่แน่ โอเคฮะ แล้วก็อีกคน กระโดดลงชั้นล่างนะฮะ แต่นี่ ปั๊บให้ไม่นะ ไม่โดน เอื้อ ไม่โอเคฮะ แล้วก็มาเริ่มฮอนคูโอเคฮะแล้วก็ตามด้วยนี่ แล้วก็จะเอาคนนี้ฮะ ไม่นะเอาคนนี้ก็ได้ แล้วก็วิ่ง ไปกับลูกซองคู่ใจนะฮะ นี่แน่ จากการคำนวณเขาต้องวิ่งเข้าบ้านอย่างแน่นอน เป็นไงล่ะ ก็จะทำการไม่ใช่สิแล้วก็จะทำการกระโดด ยิง ปั๊บให้ สวยเพื่อน เป็นด่านที่ ดีมากๆเลยนะฮะด่านนี้โอ้ ปั๊บก็ให้ ประชิดตัวแล้วก็อีกคนนึง เป็นไงล่ะ แล้วก็ ตั้งป้อมปืนจุดนี้ฮะ สวยเพื่อน ผู้เล่นคนที่6ยังไงล่ะโอเคฮะแล้วก็ ปล่อยฮอนคูไป จากนั้นตามด้วย นี่นะ ปล่อยใส่หลังคานะฮะ แล้วก็ทำการหาผู้เล่นอีกหนึ่งคนปึ๊บก็ให้ ไม่นะเอื้อ แตก แล้วก็ มาเริ่มกันใหม่ฮะ ปาระเบิดไป แล้วก็ ยังไงผู้เคราะห์ร้าย ปั๊บให้โอเคฮะ เขาได้ทำการ ลงไปคุยกับรากมะม่วงเรียบร้อยแล้ว เมื่อกี้เหมือนจะเห็นคนนะป้าสโมกไปก่อนโอเคฮะ เอื้อ แตก เป็นไงล่ะโอเคฮะ จะทำการ ปล่อยฮอนคูกระโดดกลับเข้าไปไม่ดีกว่าอ้อมไปด้านล่างดีกว่า มีใครไหมนี่แน่เอื้อ ไม่นะเสียดายปืนไปมากครับจังหวะนั้นโอ้ปืนพ่นไฟ ถึงกระนั้นก็ใช้ลูกซองวิ่ง ประชิดได้นะฮะ ไม่มีใคร กระโดด เป็นการจบที่สวยงามมากโอ้ มันสวยมากๆเลยอ่ะ สำหรับใครที่มือว่างนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆจากช่องเราด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย